ขายคันนี้ขายแน่นอน ใครขาย อันนี้ก็ขาย120,000ช่างเล็กซ่อมรถขาย ส่วนคันนี้รถลุงใหญ่เดี๋ยวให้ดูขาย 5,000 ครับ เครื่องไนท์ ขาย 5,000 แถมแกงให้อีก3 ถุง ข้าวเปล่าหนึ่ง ให้หมดเลยเนี่ยไม่ถอดหมวกกันน็อกให้6775ชอช้าง 7,500 ครับคันนี้ 7,500 คันนี้ใช้ 2T เพราะเป็นเครื่องสองจังหวะ นี่ทางนี้ทางลงใต้ร้านอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ใกล้ๆร้านปานบุรีรักษาสัตว์ใกล้ๆร้านช่างอัด ส่วนทางนี้กรุงเทพครับ ลุงใหญ่ก็ขี้โม้ไร้สาระไปวันๆหนึ่งเพราะว่าจะขายรถไง ถ้าไม่โม้ไม่ไร้สาระก็ขายรถไม่ได้ โรงงานสับปะรดอยู่ฝั่งโน้นครับ ครับแล้วก็นี่ เราขายรถอยู่ฝั่งนี้ เรารู้ว่าเราขี้โม้เราเอาสั้นๆ ผู้หลีการไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่คือร้านเล็กๆของช่างเล็กที่มีของเต็มไปหมดอันนี้ขายทั้งหมดนะครับ อันนี้ขาย 20,000 20,000 รถประหลาด รถเนี่ยใช้โซ่นะ ใช้โซ่แต่ไม่มีเกียร์ ใช้โซ่แต่ไม่มีเกียร์ ไม่ใช้ได้ เรียกรถชาลีมีทะเบียน ก็ข้างในนี่มีรถขายเนี่ยขายทุกคันแล้วครับเนี่ยมาเลือกไปได้เลย ช่างวุฒิมาได้เลย นี่ร้านหมอ ปานบุรีรักษาสัตว์ ช่างอัน เอาแค่นี้พอ ครับ ถ่ายทำโดยลุงใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่าย ที่โม้ไร้สาระไปวันๆครับขอบคุณมากครับ มีเพื่อนเขาเติมสโลแกนให้ลุงใหญ่เขาคงพูดเล่นสมชาย สมชายพูดเล่นลุงรู้ เพราะสมชายเป็นคนมีสาระสมชายย่อมรู้ว่าลุงมีสาระขนาดไหน ลุงจริงจัง แต่ลุงไม่จริง